สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้มาอยู่หม่องซิดเบ็ดจ้า มากับแม่จ้ะ มากับหญิงแม่จ้ะพี่น้อง มาซิดเบ็ดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ท่านผู้ชมทั้งหลาย ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อ ฝนก็ตกแน่เด้อพี่น้อง กางคันฮ่ม บ่เห็นฮอดตา เห็นแต่บักอยู่ น้ำก็ขึ้นหลายหลายเด้อพี่น้อง ฝนก็ตก วิธีซิดเบ็ดจ้ะพี่น้อง ใส่คันเบ็ดอย่างไม้ไผ่เด้อพี่น้อง ใส่คันเบ็ดไม้ไผ่ อ้าว ฟ้าวกิน ฟ้าวกินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแหน่ ได้แล้วสองโตในกะคุ
คือบ่กิน มันจะเห็นมัน เอาตัวเก่าเสียบลง เอามาหมดดีกว่า
อันเดียวสิต่อ กินหาแม่
เอามองไม่ มันมากินมอง ได้แล้ว ได้แล้ว
ได้แล้วบ่ โอ้ย ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้ว ใส่ละปลา
ปลาหลังเกาะ
ใส่ปลา
นี่เด้
เอ้ย ได้แล้วพี่น้อง ปลาหลังเกาะเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ปลาพี่น้อง